มหัศจรรย์ ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกที่จับได้ศาลไม้ ใบที่สองเรือนไทย ใบที่สามพระวิษณุ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกรกฎสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม เป็นไงบ้างคุณผู้ชมครั้งนี้ไปทำบุญที่ไหนมาบ้าง ชาวราศีกรกฎนะคุณผู้ชมนะ ที่สำคัญที่สุดที่ชาวกรกฎจะต้องทำเลยคืออันดับแรกศาล คุณผู้ชมศาลพระภูมิที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยชาวกรกฎลองดูสักนิดหนึ่งครับ เอาเริ่มต้นตั้งแต่บ้านที่มีศาลพระภูมิก่อน สมมุติว่าบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยมีศาลพระภูมิอยู่ครั้งนี้คุณผู้ชมทำความสะอาดสักนิดหนึ่งครับ เอาให้สะอาดที่สุดในชีวิตเลย ตั้งแต่คุณผู้ชมเกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่เคยทำศาลพระภูมิเลย แต่ผมมีเรื่องมหัศจรรย์เล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมครับ ในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะปกติเนี่ยสมมติเอาในหมู่บ้านนะฮะเขาจะมีศาลพระภูมิตรงกลางเนี่ยรวมอยู่ที่หมู่บ้าน สมมุติในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีศาลพระภูมิอยู่เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเลยหนึ่งศาล แล้วมีคนอยู่คนหนึ่งบ้านแกกำลังจะโดนยึด คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ แกมาฟังไพ่รัตนะผมเนี่ย แล้วมีโอกาสได้มาเช็คดวงชะตา เขาบอกว่าอาจารย์หนูไม่มีศาลพระภูมิเลย แกจับไพ่ได้ไพ่ศาลนะ แกบอกว่าไม่มีศาลพระภูมิเลยที่บ้าน มีแต่ศาลพระภูมิที่อยู่ในหมู่บ้าน ผมบอกเขาว่าครั้งนี้ลองไปเปลี่ยนตุ๊กตาดูครับ นึกออกไหมฮะ ไปทำความสะอาดสักนิดหนึ่ง เอาให้สะอาดสะอาดเลย เหมือนเราทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน คุณผู้ชมเชื่อไหมในระหว่างที่เขาทำความสะอาดศาลพระภูมิเนี่ยเขาก็ทำเรื่องรีไฟแนนซ์แล้วก็เรื่องของเงินกู้นะฮะจากธนาคารต่างๆ ไม่มีที่ไหนตอบรับเขาเลย แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น คุณผู้ชมฟังให้ดีฮะ หลังจากเขาทำความสะอาดศาลพระภูมิที่ในหมู่บ้านนะไม่ใช่ในบ้านเขานะในหมู่บ้านเขาเรียบร้อยเผอิญแบงค์โทรมาให้เงินกู้เขา เขาข้ามพ้นจากวิกฤตตรงนั้นได้ คุณผู้ชมเรื่องบางเรื่องมันเหมือนเทวดาจัดสรรแล้วครั้งนี้ธุรกิจของเขาก็สามารถประคับประคองให้ผ่านพ้นไปได้จนถึงปัจจุบันเนี่ยแกดูดวงกับผมมาปีกว่าเดือนนึงเนี่ยแกจะมาหาผมครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเชื่อไหมปัจจุบันเนี่ยแกยิ้มล่าเลยแกมาหาผมด้วยความสบายใจพาลูกมาพาสามีมาจากเมื่อก่อนเคยเกือบล้มละลายแต่ด้วยการทำความสะอาดศาลพระภูมิเนี่ยอาจจะไม่ใช่เหตุผลหลักแต่ครั้งเนี้ยบุญมันส่ง คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะมันเหมือนเวลามันส่งว่าเราทำถูกที่ถูกเวลาผลบุญตรงนั้นมันก็จะส่งผลถึงเราทันทีแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้คุณผู้ชมอย่าลืมการสวดมนต์และการทำทานการนั่งสมาธิ3อย่างนี้จงบริบูรณ์เป็นอย่างดีอย่าได้ขาดอย่าได้ตกอย่าได้พร่อง พยายามทำทุกวันทุกวันอย่าตั้งคำถามว่าอาจารย์แหมหนูทำทุกวันแล้วไม่เห็นสำเร็จเลยลบออกไปจากหัวสมองให้หมด แล้วจงตั้งใจทำนะครับทำครั้งนี้อุทิศบุญไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การทำทานหรือการนั่งสมาธิเจ้าที่เจ้าทางก่อนเป็นอันดับแรกญาติผู้ล่วงลับเป็นอันดับ2เจ้ากรรมนายเวรเป็นอันดับ3ให้เขาอยู่ตลอดให้ทุกวัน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  บุญมันจะส่งถึงครับคุณผู้ชมผมเชื่อเหลือเกินครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปีนี้เราเหนื่อยกันจริงๆโดยเฉพาะชาวราศีกรกฎแล้วถ้าบ้านใครครับครั้งนี้มีศาลพระภูมิคุณผู้ชมทำความสะอาดนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิเป็นตี่จู้นะฮะหรือถ้าบ้านใครไม่มีศาลครั้งนี้คุณผู้ชมลองไปทำดูสิศาลในหมู่บ้านของคุณผู้ชมลองไปทำดูแต่ถ้าไม่มีศาลก็ให้การอุทิศบุญตรงนี้ให้ถึงกับเจ้าที่เจ้าทางที่เขาปกปักรักษาและจงนำเงินนำทองให้กลับเข้ามาหาคุณผู้ชมในทุกทิศทุกทางไพ่ใบที่2เรือนไทยคุณผู้ชมครับไพ่บ้านเรือนไทยความหมายก็คือว่าชาวราศีกรกฎครั้งนี้ทำความสะอาดอย่างเดียวนะอย่าท้อใจนะแล้วรองเท้านี่นะกรกฎนะชอบวางขวางหน้าประตูคุณผู้ชมเอาออกก่อนเลยแล้วผมบอกเคล็ดลับครับสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะของชาวราศีกรกฎไม่ว่าคุณจะอยู่ห้องแถวบ้านเช่าหรือบ้านตัวคุณเองหรือว่าคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับต่างๆเวลาคุณผู้ชมตื่นเช้าจะเปิดประตูออกจากหน้าบ้านคุณผู้ชมพูดคำนี้ ขอให้ความมั่งคั่งความโชคดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้บ้านหลังนี้นำความสุขความเจริญและความร่ำรวยมาสู่ข้าพเจ้าและคุณผู้ชมเปิดประตูออกไปเลยหรือคุณผู้ชมก้าวไปทำงานให้พูดแบบนี้ทุกครั้งในเดือนนี้ แต่หัวใจสำคัญนะครับครั้งนี้เก็บบ้านให้สะอาดลองดูดิเสื้อเนี่ยที่มันอยู่ในตู้เนี่ยมันอยู่มา 6-7 ปีอยู่มา10 กว่าปีแล้วไม่เคยใส่ไม่เคยใช้เลยลองเอาเสื้อตรงนี้ไปให้ผู้ยากไร้บ้าง เอาอย่างนี้คุณผู้ชมพิจารณาดูให้ดีถ้าสิ่งไหนควรสิ่งไหนเหมาะเราก็บริจาคบ้างเราก็ทำบุญบ้างแต่อย่าลืมนะครับไพ่รัตนะบอกคุณผู้ชมทุกครั้งเลยครับว่าไม่ต้องไปทำเยอะ5 บาท 10 บาทพอแล้วครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิหรือบ้านของคุณผู้ชมจงทำความสะอาดให้สะอาดที่สุด อันนี้คือหัวใจนะครับ เป็นหัวใจสำคัญเลยครั้งนี้ชาวราศีกรกฎบางทีเทวดาบินมาจะให้ศีลให้พรคุณผู้ชมเปิดฟังไพ่รัตนะ พอเสร็จแล้วเปิดฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกในช่องของช่องไพ่รัตนะเทวดาจะให้ศีลให้พรเขาเห็นบ้านคุณผู้ชมโอ้โหรกเหลือเกินนะแกก็จะให้เราไม่เต็มที่แต่ถ้าบ้านคุณผู้ชมเนี่ยสะอาดเรียบร้อยนะเวลาเทวดามาคุดยักษ์คนทันหน้าคนเมืองบังบทท่านมานะท่านเห็นแหมบ้านยายคนนี้นะบ้านอีตาคนนี้นะแหมมันเก็บซะเรียบร้อยเชียวนะอันรับศีลรับพรไปนะให้มีแต่ความร่ำรวยเก็บเลยครับตั้งแต่วันนี้จับมือนะฮะสามีภรรยาลูกๆมาช่วยกันทำความสะอาดบ้านของเราเพราะอะไรบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด บ้านคือที่สร้างพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นกับเราจำไว้นะครับคนเราอ่ะมันจะรวยเนี่ยมันรวยมาจากบ้าน และผมพูดเสมอเลยเวลาใครมาดูดวงกับผมที่บ้านผมจะบอกเลยจำไว้นะบ้านอ่ะอยู่แล้วต้องรวย ถ้าอยู่แล้วไม่รวยแสดงว่ามีปัญหาแล้ว ให้พิจารณาดูให้ดีครับรองเท้าเราขวางหน้าประตูกันโชคกันลาภไม่ให้ไอ้ตรงเนี้ยวิ่งเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่าในส่วนที่2เนี่ยเสื้อผ้าห้องหับห้องนอนเก็บให้เป็นระเบียบให้มันมีวินัยหรือเปล่าเวลาสามีกลับมาภรรยากลับมาลูกๆกลับมาแม่ทำความสะอาดซะสวยเชียวแม่พ่อเก็บซะเลี่ยมเลยนะ ความสุขมันเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมเมื่อได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วของผมแล้วคุณผู้ชมไปเริ่มเก็บบ้านตั้งแต่วันนี้เลยไพ่ใบที่3พระวิษณุ คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่20เนี่ยนะฮะพระราหูเนี่ยเคลื่อนย้ายเข้ามาสู่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎบางทีนะฮะเราก็บอกว่าราหูมันออกไปแล้วตั้งแต่ตรงนู้นตรงนี้มันมาอีกแล้วไปไหว้พระวิษณุสักนิดหนึ่งบอกให้ท่านตัดนะครับพระราหูให้ออกจากตัวเราไปให้ได้คุณผู้ชมไปทำตามนี้นะแล้วตรงนี้สำคัญกับคุณผู้ชมจริงๆนะครับด้วยเหตุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆองค์พระวิษณุเนี่ยแหละจะตัดอุปสรรคตรงนี้ได้ในคัมภีร์พราหมณ์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในขนาดพระราหูเนี่ยท่านมีฤทธิ์มากนะฮะ พระวิษณุเนี่ยก็เลยไปหาพระศิวะหรือพระอิศวรเนี่ยท่านก็ประทานจักรมาและเอาไปตัดเพื่อลดทอนกำลังนะฮะขององค์พระราหูให้ขาดออกครึ่งหนึ่งเลย คุณผู้ชมคงได้เห็นนะฮะในตำนานในเรื่องเล่าแบบนี้แล้วสถานที่นี้ผมมีโอกาสนะครับได้เรียนวิชากับพราหมณ์ท่านหนึ่งเรียนวิชาดูดวงเนี่ยแหละครับท่านบอกผมว่าเนี่ยนะเดี๋ยวเราดูแบบนี้นะเวลาพระราหูเข้าเนี่ยไม่ต้องไปที่ไหน ไม่ต้องไปที่ไหนเลย ผมก็เลยถามอ้าวและเราทำไงดีครับพราหมณ์แกก็เลยบอกว่าไปไหว้พระวิษณุตรงเสาชิงช้าสิ นั่นแหละเขาเอาไว้ตัดพระราหูไม่ต้องทำพิธีอะไรให้มันวุ่นวายเลย คุณผู้ชมไปบอกนะครับพระวิษณุที่วัดสุทัศน์บอกให้ท่านตัดอุปสรรคให้แก่เราให้ท่านตัดราหูเนี่ยที่กำลังจะสถิตในดวงของเราหลังจากนี้การทำอะไรมันจะได้ราบรื่นมันจะได้ไม่มีอุปสรรคแล้วนี่แหละครับคือมหัศจรรย์ของไพ่รัตนะที่ผมบอกเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่าไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญฟังและทำตามบางคนเขาบอกกับผมว่าแหมฉันรออาจารย์เลยนะลูกๆเนี่ยจะได้ไปทำบุญที่ไหนใช้ไพ่รัตนะเป็นเครื่องที่จะนำไปสู่การทำบุญคุณผู้ชมฟังให้ดีสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญบางคนติดขัดบ้างเรื่องการเงินการทองแต่การทำบุญหรือการทำทานครั้งนี้จะช่วยทำให้การติดขัดของชีวิตเราเบาบางลงเหมือนที่ผมบอกแหละครับทำทานเพื่อละจากความตนีบ้างถ้าเราละจากความตนีได้ของบางอย่างนะครับหรืออะไรที่มันติดขัดเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าติดขัดเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมเลยถึงแม้มันจะมีความติดขัดเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะมันก็จะมาแป๊บเดียวไม่ได้อยู่กับเรานานฉะนั้นทำตามนี้แล้วเดี๋ยวปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจครับคุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีชั้นนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะอำนาจอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีชั้นจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกตีระฆังใบที่สองน้ำมนต์ใบที่สามอุปกรณ์ทำความสะอาดโอ้โห แม่โว้ยชาวราศีกรกฎไพ่ใบแรกก็ตีระฆังซะแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะครั้งนี้ผมไม่ได้บอกคุณผู้ชมว่าให้ไปทำบุญที่วัดไหนเอาเป็นวัดใกล้บ้านคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับแต่ถ้าใครมีโอกาสเดินทางนะฮะมาไหว้พระวิษณุคุณผู้ชมก็เลี้ยวเข้าวัดสุทัศน์ไปตีฆ้องตีระฆังหน่อยประกาศให้รู้ทุกชั้นฟ้าทุกชั้นดินว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้วันนี้ได้มาทำบุญที่วัดนี้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมผมถึงบอกคุณผู้ชมว่าจงตั้งใจทำไปเถอะครับไม่ต้องมีข้อแม้ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรแต่การทำบุญครั้งนี้จงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะครับอย่าไปมีอคติว่าไอ้นี่ไม่ดีพระไม่ดีนู่นไม่ดีนั่นไม่ดีไม่ต้องคิดครับผมเนี่ยได้ข้อคิดนะมีผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะแกมาบ้านผมนะ ผมก็เลยบอกว่า ไปทำบุญแบบนี้สิพระไตรเอาไปถวายพระแล้วเอาไปวางไว้เนี่ยที่เนี่ย สมมุติว่าอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพระวิษณุเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเอาพระไตรไปวาง ไว้ต่อหน้าพระวิษณุแล้วก็เดินเข้าไปถวายพระ นึกออกไหมฮะ เดินเข้าไปถวายพระในวัดสุทัศน์บอกท่านว่าเดี๋ยวทำบุญร่วมกันจะนำบุญตรงนี้แล้วท่านโปรดจงช่วยส่งเสริม แกบอกผมว่าไงมะอาจารย์เราเอาตังเนี่ยหยอดตู้เนี่ยแล้วไปเอาผ้าไตรในวัดเนี่ย ไปถวายพระเนี่ยได้ไหมพระไตรที่เขาจัดเตรียมให้อ่ะ โหผมบอกดีเลยผมก็เลยถามเขาต่อว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นเขาบอกอย่างน้อยๆถ้าเราไปซื้อพระไตรใช่ไหมเราก็จะไม่ได้หยอดตู้ในนั้นไงแต่ถ้าเราหยอดตู้ด้วยพระเขาเนี่ยก็จะได้เอาเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปช่วยเหลือเณรไปช่วยเหลือหมาแมวที่อยู่ในวัด แกคิดดีนะผมก็เลยนั่งนึกในใจกับแกเพราะเวลาแกมาดูดวงกับผมอ่ะแกก็สัญญากับผมเหมือนผมบอกแกว่าอดทนนิดนึงนะเดี๋ยวขับ Mercedes-Benz ได้ผมก็บอกแกอย่างเงี้ย กระโทรคุยนะดูดวงตลอดเลยแล้ววันหนึ่งแกนั่ง Mercedes-Benz มาหาผมโอ้โหแกถอยรถป้ายแดงนะในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ผมก็ชื่นใจนะ แกก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยหนูทำตามสัญญาแล้วเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ยว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูเนี่ยจะได้รถเบนซ์เดือนเนี้ย แกก็ทำได้จริงๆแล้วแกก็ขับมาให้ผมดูแต่ไม่ใช่ว่าผมจะดูแม่นหรอกครับคุณผู้ชมผมว่าตัวแกนะปฏิบัติตามที่ผมบอกไอ้ความสำเร็จตรงเนี้ยบุญตรงเนี้ยมันเลยส่งผล จากที่เคยลำบากจากที่เคยเกือบจะล้มละลายไพ่ใบที่สองน้ำมนต์ คุณผู้ชมฟังให้ดีไพ่น้ำมนต์ครั้งนี้เมื่อคุณผู้ชมทำความสะอาดศาลพระภูมิทำความสะอาดบ้านเรือนคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมลองเงยดูดิตรงหิ้งพระเนี่ยมีน้ำมนต์ที่วัดไหนบ้างแต่ถ้าไม่มีไปขอที่วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชมแต่ถ้าใครนะฮะผมบอกเลยนะจะไปไหว้พระวิษณุเข้าไปเอาน้ำมนต์เนี่ยที่วัดสุทัศน์หน่อย แล้วคุณผู้ชมเอามาประพรมหรือน้ำมนต์ที่ไหนก็ได้นะฮะคุณผู้ชมเอามาประพรมให้รอบบ้านคุณผู้ชมรอบแรกคุณผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในบ้านของข้าพเจ้าขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี้ยจงทำลายล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป พอเสร็จอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมอธิษฐานจิตนะครับเข้าไปว่าขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้นำเงินนำทองนำโชคนำลาภมาสู่บ้านของข้าพเจ้าคุณผู้ชมทำแบบนี้ครับทำง่ายๆแล้วเดี๋ยวพรอันเป็นมงคล108ประการจะรีบวิ่งมาหาคุณผู้ชมในบัดดล ใบสุดท้ายอุปกรณ์ทำความสะอาดครั้งนี้ชาวราศีกรกฎใครมีสตังค์ฟังผมนะ ใครมีสตังค์นะฮะคุณผู้ชมซื้อไม้กวาดสักหน่อย ผมเน้นเลยนะชาวกรกฎซื้อไม้กวาดไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดนะฮะไม้ปัดขนไก่ก็ได้ นึกออกไหมฮะไม้กวาดดอกหญ้าไม้กวาดถ่านมะพร้าวไม้กวาดแข็งหรืออะไรต่างๆเอาไปถวายวัดนะฮะเอาไปถวายพระใกล้บ้านของคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งก่อนจะถวายนะคุณผู้ชมตั้งจิตให้ดีนะตั้งจิตให้มั่นนะแล้วบอกว่าขอให้การถวายไม้กวาดครั้งนี้จงปัดกวาดอุปสรรคและสิ่งอัปมงคลที่เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าขอให้ออกไปให้หมด ไปทำง่ายๆครับแต่จงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ใครไม่มีสตุ้งสตังเพื่อนสมาชิกนะฮะเหล่า FC ทั้งหลายไม่มีสตุ้งสตังในการทำบุญนะฮะไม่มีสตุ้งสตังนะฮะจะไปวัดวาอารามเปิดฟังไพ่รัตนะเดี๋ยวผมไปทำให้คุณผู้ชมเองอย่างเนี้ยเช้าเนี่ยก่อนจะลงเสียงผมก็ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์มานึกออกไหมฮะแล้วเขาก็จะมีโครงการเลี้ยงพระ 9,000 รูปเนี่ยผมก็เพิ่งไปบริจาคมา คุณผู้ชมฟังให้ดีบุญตรงนี้นะเพียงแค่คุณผู้ชมเปิดฟังนะผมขอมอบให้ชาวราศีกรกฎทั้งหมดเลยครับเอาละคุณผู้ชมก่อนจากกันผมอยากให้เพื่อนสมาชิกนะฮะชาวราศีกรกฎช่วยพิมพ์คำว่าราศีกรกฎให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีกรกฎทุกท่านครับ